สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ เข้ามาพบกันอีกแล้วกับฝนพารวยนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมา ชุดอำลาความจนเฟส 1 ฝนพารวยนี่ เข้าอีกแล้วนะครับ เข้าอีกแล้ว เฟส 1 นะครับ ไม่ผิดหวังเนาะ เฟส 1 บ่ผิดหวัง FC นะครับ หลายผู้หลายคนนะครับ ได้โชคได้ลาภกันนะครับ ชุดอำลาความจนต้อนรับปีใหม่เนาะ ได้โชคได้ลาภกันทุกผู้ทุกคนนะครับ ฝนพารวยกลับมา ขอแสดงความยินดีนะครับ กับผู้ที่ได้โชคได้ลาภกันไปนะครับ หลายท่านกะบ่ได้กะบ่เป็นหยังนะครับ บ่ได้กะบ่เป็นหยังนะครับ เรายังมีเฟส 2 เด้อนะครับ ยังมีเฟส 2 นะครับ ก็มารอติดตามนะครับ รับชมไปนำกันอีกคือเก่านั่นละนะครับ ฝนพารวยมีตัวเลขนะครับ แนวทางเด็ดๆนะครับ กะสิฟ้าวเอามาลงให้นะครับ FC ทางบ้านนะครับ ได้รับชมรับฟังกันนะครับ มื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากมาต้อนอีกคือเก่านะครับ ชุดอำลาความจนเฟส 2 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุดอำลาความจนเฟส 2 ฝนพารวยนะครับ ตัวเลขกะบ่หลายนะครับ ตัวเลขกะบ่หลาย ห้าคู่ไม่ต้องกลับเหมือนเดิมนะครับ ห้าคู่ไม่ต้องกลับเหมือนเดิมนะครับ ถ้าออกตัวกลับแสดงว่าตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ฝนพารวยให้ไปไม่เข้านะครับ ถ้าออกตัวกลับก็แสดงว่าตัวเลขแนวทางนะครับบ่เข้านะครับเนาะ ก็ต้องมารอติดตามนะครับ มารอลุ้นไปนำกันว่าสิเป็นจังไดนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เนาะ เพราะว่างวดที่จะถึงนี้น่าจะออกวันที่ 2 นะครับเนาะ เห็น เพราะว่าวันที่ 1 เป็นวันแรงงานนะครับ วันที่ 2 น่าจะออกวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ ก็มารอติดตามนะครับ รับชมไปนำกันนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ ก็เบิ่งเอาพิจารณาเอานะครับ ใช้วิจารณญาณเบิ่งนะครับเนาะ มักชอบเฮาก็ค่อยตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านเด้อ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ว่าซั่นเถาะ การพนันทุกชนิดในฝนพารวยบ่ได้สนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่ามีแนวทางมาฝากซื่อๆนะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเอานะครับ ชุดอำลาความจนฝนพารวย ห้าคู่ไม่ต้องกลับนะครับ ห้าคู่ไม่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าออกตัวกลับแสดงว่า ฝนพารวยนี่บอกเลขบ่ถูกนะครับ ถ้าออกตัวกลับแสดงว่าบอกเลขบ่ถูกนะครับเนาะ งวดนี้นะครับมีอีหยังแน่นะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับ ฝนพารวยสิให้ตัวเด่นไปก่อนนะครับ ให้ตัวเด่นไปก่อน แล้วก็ให้ชุด 3 ตัวไปเบิ่งนะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ เอาชุด 3 ตัวไปลองซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเด่นนะครับเนาะ เป็นตัวเด่นให้ไป ตัวเด่นแล้วก็เอาไปวิ่งเอาไปรูดก่อนได้นะครับ ตัวเด่นนะครับ เอาไปวิ่งเอาไปรูดก่อนได้นะครับ เพราะว่าฝนพารวยย่านมันอั้นนะครับเนาะ ย่านมันอั้นก็เลยสิให้ตัวเด่นแล้วก็ชุด 3 ตัวไปก่อน ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเนาะ ชุด 3 ตัวนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ชุด 3 ตัวมี 270 นะครับ ชุด 3 ตัวมี 270 นะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น 7 เม็ดเดียวนะครับ ตัวเด่น 7 เม็ดเดียวนะครับ ชุดตัวเด่นนะครับ 7 เม็ดเดียวนะครับ ชุดตัวเด่นของฝนพารวยนะครับ 7 เม็ดเดียวเน้นๆ ให้เลยนะครับ 7 เม็ดเดียวนะครับ เน้นๆ ให้เลยนะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ 270 นะครับ 3 ตัว 270 ตัวเด่น 7 เม็ดเดียวนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ เอาไปวิ่งเอาไปรูดไว้ก่อนนะครับ เอาไปวิ่งเอาไปรูดไว้ก่อนนะครับ หลายท่านได้ตัววิ่งไป ตัวเด่นไปแล้วนี่ โอ้ย เพิ่นดีใจหลายนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ฟ้าวไปเลยนะครับ ฟ้าวไปวิ่งไปรูดไว้นะครับ ซื้ออะไรก็ได้นะครับ ขอแต่ให้มี 7 นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอแต่ให้มี 7 นะครับ งวดนี้นะครับ บ่ได้กินดอกมาม่านะครับเนาะ หลายท่านหลายผู้หลายคน ได้โชคได้ลาภกัน ค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับ อำลาความจนเฟส 1 นะครับ ผ่านไปได้โชคได้ลาภกัน หลายคู่หลายคนนะครับเนาะ บ่ได้กินมาม่าเพิ่นว่างวดนี้เฮาสิได้กินลาบอีกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องนะครับเนาะ ฉลองนำกันอีกคือเก่านะครับ ชุดอำลาความจนเฟส 2 ฝนพารวยนะครับ อันนี้เป็นชุดเฟส 2 นะครับ ของฝนพารวยเด้อ อำลาความจนเฟส 2 นะครับ 270 นะครับ ตัวเด่น 7 เม็ดเดียวนะครับ 270 ตัวเด่น 7 เม็ดเดียวนะครับ อ่ะ รวย รวยไปนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ